วันหนึ่ง ณ ทุ่งหญ้าอันเขียวขจี มีแพะสามตัวกำลังกินหญ้ากันอยู่ ในขณะเดียวกันนั้น เจ้าม้าที่กำลังถูกสิงโตไล่ล่าก็วิ่งผ่านมา พบกับพวกแพะพอดี พวกแพะเห็นเจ้าม้ากำลังวิ่งผ่านมา จึงหัวเราะเยาะและถามไปว่า
ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าวิ่งหนีอะไรมาหรือเจ้าม้า หน้าตาตื่นเชียว
ม้าได้ยินเสียงเย้ยหยันของพวกแพะเช่นนั้น จึงตอบกลับไปว่า
พวกแพะโง่ ถ้าพวกเจ้ารู้ว่าข้าวิ่งหนีอะไรมา พวกเจ้าจะต้องตื่นตระหนกกว่าข้าอีก เพราะฝีเท้าของพวกเจ้าคงไม่เร็วพอที่จะหนีกรงเล็บของมันได้
ทันทีที่ม้าพูดจบ พวกแพะก็ได้ยินเสียงคำรามที่ดังกึกก้องของสิงโต และวิ่งลนลานเพื่อหาที่หลบซ่อน ในเวลานี้เจ้าม้าก็มุ่งหน้าวิ่งหนีต่อไปเช่นกัน และในที่สุดก็หนีรอดจากเงื้อมมือของเจ้าสิงโตได้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การไม่ให้ความสำคัญกับคำเตือน และการเย้ยหยันอาจนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ไม่ดี นิทานนี้เตือนใจให้เราเห็นถึงความสำคัญของการฟังคำเตือนและไม่ดูถูกผู้อื่น การให้ความสำคัญกับคำสอนและการเตรียมตัวรับมือกับอันตราย จะช่วยให้เราหลีกเลี่ยงปัญหา และอันตรายที่อาจเกิดขึ้นในชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดหัวใจ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ